สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้หวานก็มีข่าวของคุณจ้าวลี่อิงมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆที่คิดถึงนะคะ คุณจ้าวลี่อิงได้รู้กันว่าตอนนี้นะคะ เธอชนะคดีนะคะที่ฟ้องบริษัทเคมีแห่งหนึ่งค่ะในข้อหาละเมิดนะคะ ใช้ภาพของเธอจากในซีรีส์อะค่ะไปโดยไม่ที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ไปโปรโมทไปโฆษณาสินค้าของพวกเขาเองนี่แหละค่ะ ก็ทางทีมงานของคุณจ้าวลี่อิงนะคะ ทีมกฎหมายเนี่ยก็ฟ้องบริษัท Dairy Chemical นะคะ เดี๋ยวมีชื่อเต็มๆนะคะ ก็คือบริษัทนะคะเชียงไฮ้อีโคลูค่ะ Company นะคะ กวงตงซินเฉิน Pharmaceutical Company แล้วก็กวงโจวนะคะ Mountain Company ค่ะ ก็ฟ้องในเรื่องของการใช้ภาพแล้วก็สื่อนะคะ ซึ่งทางด้านของเอกสารนี้ได้เผยแพร่ขึ้นมาบนอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ได้รับการตัดสินจากศาลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตามเอกสารนะคะ โจทก์ก็คือทางฝ่ายของคุณจ้าวลี่อิงเนี่ยก็อ้างว่าทางจำเลยนะคะ ก็คือสามชื่อบริษัทที่หวานได้กล่าวไปเนี่ยใช้ภาพแล้วก็ชื่อของโจทก์ในการโปรโมทผลิตภัณฑ์ยาสีฟันค่ะจำนวนหนึ่งโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากโจทก์นะคะ นอกจากนี้ก็ยังทำเครื่องหมายนะคะทำเครื่องหมายคำว่าละครโทรทัศน์ที่เธอแสดงด้วยนะคะในเป็นจีน costume โบราณเรื่องหนึ่งนะคะหลี่เว่ย as an official นั่นเองค่ะ ซึ่งนำแสดงโดยคุณจ้าวลี่อิงนะคะ เรื่องนั้นถ่ายทำมานานแล้วนะเรื่องนั้น แล้วเขาเอารูปนะคะมาใช้อะค่ะ ซึ่งพฤติกรรมของโจทก์นี้นะคะ ก็ที่ฟ้องต่อทางด้านของจำเลยเนี่ยก็คือทางจำเลยเนี่ยละเมิดสิทธิ์ของภาพเหมือนของโจทก์อย่างร้ายแรงค่ะ เมื่อศาลพิเคราะห์พิจารณาแล้วก็เห็นว่าบริษัทเซี่ยงไฮ้นะคะ อีโคลูเนี่ยแหละ company เนี่ยได้ผิดจริงๆค่ะ ได้เผยแพร่ข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่มีภาพเหมือนของโจทก์โดยที่ไม่ได้รับความยินยอมจากโจทก์จริงนะคะ ซึ่งเป็นการใช้ภาพเหมือนของโจทก์โดยไม่ได้รับอนุญาตและก็ละเมิดสิทธิ์ในภาพเหมือนของโจทก์ค่ะ ก็ตัดสินนะคะว่าทางบริษัทเหล่านี้ก็ต้องนะคะจ่ายเงินชดเชยให้คุณจ้าวลี่อิงเนี่ย ห้าหมื่น หยวนนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็ต้องออกแถลงการขอโทษคุณจ้าวลี่อิงผ่านสื่อใหญ่ๆด้วยไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์แล้วก็บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่ดาราแล้วก็ซูเปอร์สตาร์ส่วนใหญ่มักจะเจอกันก็คือการถูกนำเอาภาพถ่ายนะคะไปใช้ในการขายสินค้าของของบางคนหรือว่าบางบริษัทนะคะที่ ไม่อยากที่จะเสียเงินไปจ้างพรีเซนเตอร์ก็เลยเอารูปมาตัดต่อนะคะเหมือนกับถือ Product ของตัวเองหรือไม่ก็เอามาเป็นรูป background หรือรูปที่อยู่ในรูปนะคะโฆษณาสินค้าของตัวเองค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะทางทีมกฎหมายเดี๋ยวนี้ของทางซูเปอร์สตาร์เขาก็ดูแลกันอย่างเข้มงวดนะคะก็ต้องจัดการค่ะแล้วก็อย่างน้อยค่าปรับที่พวกเราเห็นกันก็จะเริ่มต้นที่ประมาณนี้นะคะ ห้าหมื่น เนาะ ห้าหมื่น หยวนนะคะซึ่งในเมืองไทยเองนะตอนนี้ได้ยินข่าวมาช่วงหนึ่งแล้วก็จะเป็นคุณอ้ำพัชราภาใช่ไหมคะที่ว่าเธอหมดสัญญากับเครื่องสำอางแบรนด์หนึ่งแล้วนะคะแล้วเธอก็ ใช้บริการของทนายความนะคะคุณตั้มมาค่ะที่จะเอาผิดกับทางทางนั้นให้ได้เพราะว่าทางนั้นใช้รูปของเธอในการโปรโมทนะคะเป็นเหมือนกับเรียกได้ว่าใช้ทำเป็นตัวฉลากเลยใช่ไหมคะแต่ณตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่เนาะเออเมืองไทยเงียบกันนะคะเวลาที่มีการฟ้องร้องอะไร <laughs> ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในความสนใจของของประชาชนที่เป็นข่าวออกมาเยอะๆเนี่ยก็จะไม่มีการเร่งทำกันนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องดูกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะทีมของคุณจ้าวลี่อิงนี้ก็จัดการได้อย่างรวดเร็วนะคะก็เรียบร้อยไปแล้วแล้วก็ยินดีกับคุณจ้าวลี่อิงด้วยค่ะก็ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข่าวของ episode นี้ก็มีข่าวข่าวมาอัปเดตนะคะให้กับทุกท่านที่คิดถึงคุณจ้าวลี่อิงได้ทราบข่าวของเธอกันนะคะเธอก็ยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละค่ะแล้วก็มีเป็นพรีเซนเตอร์หลายๆตัวเลยนะคะเราจะได้เห็นภาพถ่ายของเธอเต็มไปหมดเลยค่ะในเรื่องของโปสเตอร์นะคะเอ่อเธอเป็นพรีเซนเตอร์ให้หยกด้วยเนาะหยกอ่ะที่เป็นเครื่องประดับอะค่ะถ่ายออกมาได้สวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเอาไว้หวานจะเอารูปไปโพสต์ไว้ใน ตัวที่เป็นแฟนเพจแล้วกันนะคะเพื่อนๆว่างมีเวลาก็แวะเข้าไปดูกันนะหวานลาไปก่อนนะคะมีความสุขกันมากๆค่ะรักษาสุขภาพกันดีๆสวัสดีค่ะ